สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านคะวันนี้รถบ้านราคาถูกมาแนะนำกับ Mazda Cx-5 สองจุดสอง เป็นรุ่นท๊อปสุดปี สองพันสิบห้า ค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลค่ะ มือเดียวป้ายแดงสีบรอนซ์เทา รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะคะ ภายในยังใหม่สะอาด ไม่เคยชนหรือเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เรื่องของสภาพรถเนี่ยเป็นรถที่มีความสมบูรณ์นะคะ เจ้าของเดิมใช้แบบถนอมมากๆนะคะ เป็นรุ่นท็อป smart keyless ไฟโปรเจคเตอร์ปรับตามมุมเลี้ยวเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบเตือนลมยางอ่อนขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ และมีระบบนำทาง จี พี เอส Bluetooth ชุดแต่งครบเลยทีเดียวค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแรงประหยัดมากๆ หาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพดีจริงๆเลยนะคะ รถสวยรถน็อตเดิมไม่เคยขยับขับขี่คล่องตัวมาก วันนี้มาในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนยาวๆไปที่ หกสิบ เดือนกันเลยค่ะ และรถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ ท่านไหนที่กำลังสนใจอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ